คุณผู้ชมคะหลังจากประเทศไทยมีสมาชิกวุฒิสภาชุดพิเศษ 250 คนที่มาจากการแต่งตั้งของคสช.ที่อยู่ในตำแหน่งมาตั้งแต่ 11 พฤษภาคม 2562 แล้วก็สิ้นสุดการทำงานไปเมื่อ 11 พฤษภาคม 2567 ซึ่งรวมๆแล้วเนี่ยก็มีอายุ 5 ปีนับตั้งแต่วันที่มีพระบรมราชโองการแต่งตั้งหลังจากสิ้นสุดวาระของสวชุดพิเศษก็จะต้องเปิดทางให้มีสวชุดถัดไปมีที่มา ตามรัฐธรรมนูญ 2560 เข้ามาทำหน้าที่แทนที่กำหนดให้สวชุดใหม่เนี่ยนะคะจำนวน 200 คน วันนี้อยู่ในช่วงของการรับสมัครวันแรกผู้สมัครจะต้องมีคุณสมบัติแบบไหนต้องสมัครที่ใดอะไรยังไงบ้างนะคะเราจะพูดคุยกับคุณอำนาจ ผุสดีค่ะผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดจันทบุรีท่านอยู่ในสายกับเราค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผอครับ
สวัสดีครับคุณอัตเศรษฐ์กับคุณสดีทิพย์ครับสวัสดีท่าน
ค่ะค่ะ
ครับ
ผู้ชมทุกท่านครับ
ขอสอบถามบรรยากาศ ของจันทบุรีหน่อยได้ไหมคะว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะท่านผอคะ
ครับวันนี้ก็เป็นวันแรกของการเปิดรับสมัครนะครับผู้สมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาหรือสวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ซึ่งจะเปิดถึงวันที่ 24 ในส่วนของวันนี้เนี่ยนะครับก็ มีผู้ที่ประสงค์จะลงสมัครมาพอสมควรก็เป็นหลักสิบอยู่นะฮะจริงๆมีถึง100 คนนะฮะตอนนี้เพิ่งเริ่มปิดผมยังไม่มียอดที่ชัดเจนนะครับก็ประมาณนั้นเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สำหรับวันนี้วันแรกเนี่ยนะฮะในช่วงแรกๆก็อาจจะมีขลุกขลักในเรื่องของ ระบบหน่อยนะฮะเพราะมันเป็นจะต้องคีย์ข้อมูลของผู้สมัครเนี่ยฮะในใบสมัครเนี่ยแบบสว2แบบสว3เนี่ยลงในระบบแล้วก็ปริ้นออกมาให้ผู้สมัครตรวจสอบแล้วก็เซ็นเนี่ยจะช้าในขั้นตอนนี้อยู่นะครับ ในขั้นตอนการคีย์ข้อมูลแต่ว่าเราก็ได้แก้ไขเรียบร้อยครับก็ดำเนินไปเรียบร้อยครับในส่วนการ รับสมัครวันนี้นะครับ
ค่ะก็แสดงว่าไม่มีอะไรติดขัดอะไรเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ในเรื่องของการทบทวนกรอบระยะเวลาการรับสมัครที่กกต.กำหนดไว้เนี่ยช่วงไหนบ้างคะท่านคะ
ในกรอบเวลานะครับรับสมัครเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นวันที่ 20 ถึงวันที่ 24 นะครับตั้งแต่เวลา 8 โมง 08.30 ถึง 16.30 นะครับก็ไปสมัครได้ตามอำเภอที่ผู้สมัครเลือกไว้แล้วนะครับก็คือ
ค่ะ
ตามอำเภอที่เกิดก็ได้นะครับหรือตามอำเภอที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านหรือเคยมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านติดต่อกันไม่น้อยกว่า2 ปีนะครับ
ค่ะ
หรืออำเภอที่ทำงานหรือเคยทำงานติดต่อกันไม่น้อยกว่า2 ปีนะครับหรืออำเภอที่เคยศึกษานะครับในสถานที่ตั้งอยู่ในอำเภอนั้นนะฮะไม่น้อยกว่า2 ปีการศึกษาเนี่ยท่านก็แต่เลือกอำเภอใดอำเภอหนึ่งครับแล้วก็สมัคร เพียงหนึ่งกลุ่มอาชีพครับ
อย่างคุณสมบัติหลักๆเลยล่ะคะท่านผอคะที่จะต้อง เป็นผู้ที่มาสมัครเนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติยังไงคะ
คุณสมบัติของผู้ที่สมัครนะครับก็จะต้องมีสัญชาติไทยโดยการเกิดนะครับอายุไม่ต่ำกว่า
ค่ะ ค่ะ
40 ปีในวันสมัครนะครับแล้วก็จะต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญความชำนาญนะฮะในกลุ่มอาชีพที่แบ่งเป็น
ค่ะ
20 กลุ่มนะครับไม่น้อยกว่า 10 ปีนะครับซึ่งในใบสมัครเนี่ยก็จะมีแบบให้รับรอง ความเชี่ยวชาญนะครับแล้วก็ประสบการณ์ตรงนี้อยู่ด้วยในตามแบบสว4ซึ่งต้องมีพยานรับรองด้วย1คนนะครับซึ่งต้องยื่นประกอบในการสมัครด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ ทีนี้ถ้าเป็นสมาชิกพรรคการเมืองอย่างนี้สมัครได้ไหมคะหรือว่ามันมีข้อห้ามอะไรยังไงบ้างใครสมัครไม่ได้อะไรยังไงบ้างคะ
สมาชิกพรรคการเมืองเนี่ยกฎหมายห้ามนะครับห้ามสมัครสมาชิกพรรคการเมืองผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับในไม่ว่าในพรรคการเมืองเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
กฎไม่ว่าจะเป็นกรรมการสาขาพรรคหรือจะเป็นกรรมการ พรรคการเมืองประจำจังหวัดนะฮะหรือกรรมการระดับอำเภออะไรพวก
ค่ะ
อืม
นี้นะครับก็จะห้ามลงสมัครนะครับหรือถ้าเป็นก็ต้องถ้าเป็นดำรงตำแหน่งพวกนี้อยู่เป็นก็ต้องไปลาออกก่อนมาสมัครครับ
ฮะ
ก็ต้องไปลาออกก่อนมาสมัครครับแล้วก็ห้ามบุคคลที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับหรือข้าราชการอย่างนี้นะครับอันนี้ถ้าเป็นอยู่ก็ห้ามสมัครครับ
ทีนี้หลายคนกำลังลังเลเอ๊ะมีคุณสมบัติพร้อมที่อยากจะสมัครแล้วก็ถ้าอยากจะไปสมัครแบบนี้เอกสารที่ต้องเตรียมไปล่ะคะต้องใช้อะไรบ้างคะท่านผอ.คะ
ครับในวันสมัครนะครับก็คือวันที่20ถึงวันที่24นะครับ
ค่ะ
ถ้าท่านใดที่มีใบสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับขอใบสมัครมาแล้วเนี่ยนะครับท่านก็ไปกรอกนะฮะกรอกข้อความกรอกลงในเอกสารซึ่งจะมีแบบสว2ซึ่งเป็นใบสมัครนะฮะมีรายละเอียดนะครับซึ่งในแบบสว2เนี่ยก็จะระบุว่าผู้ที่สมัครมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับ1
ครับ
2 3 4สมัครที่ไหนได้บ้างนะครับลักษณะต้องห้ามมีอะไรบ้างนะครับก็อยากจะให้ผู้ที่ประสงค์จะลงสมัครเนี่ยนะฮะนอกจากกรอกข้อความลงไปแล้วเนี่ย
ครับ อือฮึ ครับ
ตรงไหนที่ท่านคิดว่าท่านมีคุณสมบัติยังไม่ครบถ้วนหรือสงสัยอยู่เนี่ยอยากให้มาตรวจสอบก่อนที่จะไปยื่นใบสมัครนะครับแต่ถ้าเกิดท่านไปยื่นใบสมัครแล้วเนี่ยพอพบภายหลังว่าไม่มีคุณสมบัติสมัครเนี่ยหรือมีลักษณะต้องห้ามเนี่ยมันจะมีความผิดตามกฎหมายนะครับท่านก็ไปตรวจสอบให้แน่ใจครับตรวจสอบได้ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดก็ได้ครับนะฮะมาตรวจสอบสักมีเวลาอยู่5วันนะครับในส่วนเอกสารที่จะต้อง
อืม อือฮึ ครับ
นำไปอีกหนึ่งก็คือในใบสมัครก็คือแบบสว3นะครับคือแบบเอกสารแนะนำตัวนะครับซึ่งแบบเนี้ยนะครับที่เราจะได้เห็นว่าให้กรอกประสบการณ์ความเชี่ยวชาญ5บรรทัดนั่นแหละครับตรงนี้ที่
ค่ะ
ฮะ
ท่านจะต้องกรอกประสบการณ์ความเชี่ยวชาญเนี่ยนะครับลงไปในกลุ่มที่ท่านสมัคร
ครับ
อันนี้เราท่านก็เซ็นชื่อรับรองไปนะไอ้ส่วนแบบเอกสารประกอบใบสมัครอีกอันนึงที่เรียกแบบสว4อันนี้เป็นแบบรับรองคุณสมบัตินั่นก็หมายความว่าจะต้องมีบุคคลอื่นนะครับรับรองคุณสมบัติว่าท่านประกอบอาชีพนี้หรือมีคุณสมบัติในประสบการณ์ในกลุ่มนี้มาไม่น้อยกว่า10 ปีนะครับส่วนผู้รับรองนั้นก็จะเป็นใครก็ได้ครับที่บรรลุนิติภาวะนะครับ
ครับ
แล้วก็แนบสำเนาบัตรประชาชนของผู้รับรองมาด้วยแล้วก็มีพยานท่านก็หาท่านก็ให้เซ็นมาให้เรียบร้อยเลยนะครับไม่ต้องนำผู้รับรองมาหรือพยานมา
ค่ะ
ฮะ
ครับ
ค่ะค่ะ
เอกสารอื่นๆนะครับก็บัตรประชาชนนะครับตัวจริงนะครับมานะครับ สำเนาทะเบียนบ้านนะครับแล้วก็ใบรับรองแพทย์นะครับใบรับรองแพทย์นี่ก็ต้องระบุว่าผู้ที่ประสงค์จะลงสมัครนั้นเนี่ยนะครับไม่เป็นผู้วิกลจริตจิตฟั่นเฟือนนะครับไม่ติดสารเสพติดนะครับแล้วก็รูปถ่ายขนาด 8.5 คูณ 13.5 เซนติเมตรนะครับ2รูปนะครับอื่นๆก็เป็นเอกสารทั่วไปที่ท่านจะต้องมาใช้ยืนยันว่าท่านเกิดที่ไหนอะไรอย่างไรหรือมีชื่อในทะเบียนบ้านอย่างไรนะท่านก็นำมาประกอบในปกติครับ
ค่ะค่ะขออีกหนึ่งคำถามสั้นๆค่ะในเรื่องของการรับสมัครครั้งนี้เนี่ยในตัวของสวเองก็อยากที่จะไปสมัครบางคนอาจจะอยากเปิดตัวในส่วนของสื่อมวลชนเองก็อยากที่จะไปบันทึกภาพไปถ่ายภาพอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนำเสนออย่างเงี้ยค่ะมีอะไรที่ต้องระวังไหมคะท่านผอ.คะ
ในข้อกฎหมายเป็นอย่างนี้นะครับว่า
ค่ะค่ะ
ในระหว่างรับสมัครเนี่ยนะครับคือระหว่างวันที่ 20 ถึงวันที่ 24 เนี่ยก็คือห้ามคณะกรรมการนะครับหรือผู้ที่เกี่ยวข้องในการรับสมัครเนี่ยเปิดเผยบุคคลที่สมัครและจำนวนผู้สมัครในแต่ละกลุ่มนะครับใน
ฮะ
ค่ะ
แต่ละกลุ่มเนี่ย
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยตัวเจ้าหน้าที่เขาคงจะไม่ได้เปิดเผยไม่ได้บอกกันนะครับเพียงแต่ว่า ในส่วนของสื่อมวลชนทั้งหลายนะฮะในการเสนอข่าวท่านเสนอข่าวได้ปกตินะครับปกติแต่เพียงแต่ว่าจะต้องไม่เป็นการฝ่าฝืนอย่างที่ผมได้นำเรียนมาคือว่าให้ปรากฏว่า ใครสมัครกลุ่มไหนอะไรอย่างไรจำนวนเท่าไหร่ครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
จริงๆก็สามารถมีภาพรายงานข่าวได้ปกติครับ
ฮะ
อ่ะนะคะขอบพระคุณท่านผอนะคะวันนี้พูดคุยกันแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะท่านผอค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะค่ะ